ปีนี้เกาลัดดกมากค่ะ เต็มพื้นเลย โอ้ย กราดเกลื่อนเกลื่อนกราดเก็บไม่ไหว <laughs> เยอะจัด เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆ
อันนี้คือเกาลัดที่เรา แช่น้ำร้อนเดือดแล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงสักนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการบากเนี่ยค่ะ บากตรงช่วงกลาง กลางลูกของมันเนี่ย จะบากรอบเลยก็ได้หรือว่าบากแค่ครึ่ง เนี่ยค่ะ แล้วก็แนะนำให้ใช้มีดแบบมีด มีดหั่นตัดขนมปังค่ะ เพราะว่าถ้าใช้มีด ธรรมดาอย่างนี้แล้วมัน มันจะฉลับ เพราะว่าลูกเกาลัดมันลื่น มันฉลับเดี๋ยวมันจะโดนนิ้วเอานะคะ นี่ค่ะ บากเงี้ย เนี่ย บากแบบเห็นไหมคะ เป็นรอย ครึ่งลูก แดดก็ส่อง เนี่ย แล้วก็ บากบาก กลางลูกเงี้ย เพื่อเวลาใส่เตาอบมันจะ แรงดันที่ อันนี้ลูกเกาลัดที่ทำให้มันสุกแรงดันมันจะได้ไม่ระเบิดปุ๊ เพราะว่าถ้าเราใส่โดยที่ไม่บาก เตาอบมันจะระเบิด เอ้ยไม่ใช่หรอก เกาลัดลูกเกาลัดมันจะระเบิด แล้วทีนี้ก็งานเข้า <laughs> งานทำความสะอาดคลีนเตาอบนี่ โอ้ ไม่ไหว งานใหญ่ค่ะ งานช้าง ก็ทางที่ดีป้องกันไว้ก่อนไม่ให้มันระเบิดในเตาอบ นี่ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดที่เราแช่น้ำอุ่นไว้เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเสร็จเสร็จแล้วเราก็ เอาไปใส่เตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ สองร้อยองศาเซลเซียส ประมาณ สามสิบนาทีค่ะ ถ้าใครชอบแบบแห้งๆหน่อยก็ สามสิบห้านาทีได้ ถ้าไม่ต้องแห้งมากก็ สามสิบนาทีก็ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ สามสิบนาที เดี๋ยวเราก็เอาไป เอาผ้าชุบน้ำเย็นนะคะ คลุมไว้ โอ้หยิบลำบาก ไม่ถนัด <laughs> ถือกล้องมือหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาไปใส่อะไรไว้เสร็จแล้วก็ เอาผ้าชุบน้ำเย็นนะคะ คลุมไว้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาโชว์ขั้นตอนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาผ้าชุบน้ำเย็นหมาดๆนะคะ บิดหมาดๆแล้วก็คลุมเอาไว้ คลุมไว้สักสิบห้านาทีเดี๋ยวเราค่อยมาแกะ ดูนะว่ามันจะร่อนไหม มาแล้วค่ะ หลังจากที่เราอบเสร็จแล้ว สามสิบนาทีนะคะ เราก็เอาผ้าชุบน้ำเย็นคลุมเอาไว้ค่ะ ให้เขาคลายความร้อนออกหน่อย เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะมาลองแกะกินดูว่ามันโอเคไหม รสชาติเป็นยังไง แต่ดูจากอันนี้แล้วก็คือบางอันนี่ก็ไอเปลือกด้านในมันค่ะ เปิดออกจนเห็นเนื้อในอย่างนี้ แต่บางอันก็เหมือน เราอาจจะอยู่ที่การกรีดมัน บางอันยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ นี่อย่างอันเนี้ย เปลือกมันด้านใน เนื้อเยื่อด้านในมันไม่ยอมปริออก มันก็เลยไม่เห็นเนื้อสีเหลืองๆเหมือน เหมือนอันนี้เนี่ย อันนี้จะแกะง่าย แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะแกะยากหน่อย <laughs> มันจะเป็นบางลูกค่ะ บางลูกก็เปิด บางลูกไม่เปิด มันน่าจะอยู่ตอนที่เรากรีด อาจจะกรีดไม่ค่อยลึก มันเลยไม่โดนไอ้เนื้อเยื่อด้านใน เอาไม่เป็นไรค่ะ นี่มาแกะอันนี้ให้ดูนะ มันจะแกะได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ เนี่ย เพราะเปลือกด้านในมันจะร่อนติดกับเปลือกด้านนอก มันทำให้เนื้อแกะกินได้สบาย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย ก็คือครั้งต่อไปอาจจะกรีด กรีดลึกหน่อย จะได้โดนเนื้อเยื่อด้านในมันจะได้เปิดออกนะคะ ไม่งั้นถ้ามันไม่หลุดออกเนื้อเยื่อด้านในแล้วมันจะกินยาก เนี่ย จะอาจจะแตกหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวลองกินดู อืม หวานค่ะ ชุ่มกำลังดี ไม่แห้งเกิน กำลังดีเลยค่ะ เพื่อนๆ ใครชอบกินก็หาวิธีทำดูนะคะ แต่วิธีนี้ก็แนะนำ โดยส่วนตัวถ้าไม่นึ่ง ก็จะเนี่ยอบเอาค่ะ เพราะว่า เราจะไม่ต้มเพราะเคยต้มแล้วมันน้ำมันเข้าเนื้อทำให้เนื้อมันจืด เกาลัดมันจะจืดไม่อร่อย แต่ถ้าอบนานไปมันก็จะแห้งไม่อร่อยอีก ประมาณครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะกำลังดี อุณหภูมิสองร้อยองศานะคะ ลองทำดูค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย